อ่า สวัสดีครับ เอ่อ พบกับผมกับเกม Minecraft นะผมภาค หนึ่งจุดเก้า พิลิลิฟสาม นั่นเองนะผม อืม ก็วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการผสมยานะผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือ ไอรอน เอ่อ แท่งทองที่ได้จากมอนเตอร์ในนรกครับผม อ่านว่าอะไรไม่รู้ ถังน้ำ cobblestone สามอัน กระจกสามอันครับผมในการทำเทก็เอเลย แล้วก็มาทำถังกันนะครับ คือครับเป็นลูกกางเกงครับผม แต่ว่ากลับหัว แบบนี้นะครับ อ่า พอได้ถังมาแล้ว โอ้ย แหลก แล้วก็เอาถังมาวาง แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำเทลงไปแบบนี้นะครับผม แล้วก็การคราฟครับ หลอดทดลอง แล้วก็เอากระจกมาครับ ทำเหมือนคราฟถังน้ำแบบนี้นะครับ ก็จะได้แก้วทดลองมาสามหลอด แล้วก็มาที่ถังนี่นะครับ แล้วก็กดที่ขวา มันก็จะตักน้ำได้ ก็จะได้นะครับ water น้ำเปล่า ตักสามครั้งคือน้ำมันจะหมดถังนะครับ เท่ากับ เอ่อ แท่นทดลองพอดี อ่า การจะทำไอ้เครื่องทดลองก็เอา cobblestone มาวางนี่กัน สามอันนะครับ เราแท่งทองวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะได้หลอดทดลองมา พอเราเอาหลอดทดลองมาปุ๊บก็เอาวางไว้ อ่า เสร็จแล้วหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่า ตรงนี้คือส่วนที่ ที่ใส่วัตถุดิบลงไป และตรงนี้ก็คือส่วนที่ใส่หลอดทดลองลงไปนะครับผม ก็เอาใส่เข้าไปเลย สามอัน อ่า คราวนี้ผมจะสอนทำยาที่มันสำคัญก่อนแล้วกัน คือยาเพิ่มเลือด เพิ่มเลือดนะครับผม อ่า เราต้องเอา Nether Wart จากนรกก่อน มาใส่ไปตรงนี้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็มันก็จะทำปฏิกิริยา ก็รอสักครู่ครับ จนถึงมา เอ่อ มันก็จะไหลมาตรงนี้ ก็จะได้ จะได้เป็น เอ่อ อะไรอะ ดูกัน อ่า ในส่วนนี้นะครับ มันก็จะมีแบบยา ยา ยาพิษ ยาแก้พิษ ยาถอนพิษนะครับผม มียาพิษ เอ่อ ยาวิ่งเร็ว ยา ยาเพิ่มเลือด ยากันไฟไหม้นะครับผม ยาอะไรอีก ยา ยาเพิ่มพลังกำลังกายนะครับ ยาเพิ่มกำลังกายนั่นเอง อ่า เสร็จแล้ว พอมันเผาเสร็จแล้วนะครับผม ก็เราก็จะได้ อ่านไม่ออกครับ อืม เอ่อ ถ้าเกิดว่าจะทำยาเพิ่มเลือดนะครับ อืม เก็บไว้ก่อน เอาขวดเดียวพอ เอาซุปชูก้านะครับผม เอาวางไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็จะได้ยาเพิ่มเลือดมานะครับผม และ เอ่อ บางคนสงสัยทำไมมันเพิ่มได้นิดเดียว อ่า เรามีวิธีเพิ่มประสิทธิภาพของยาครับผม โดยการที่เอาผง glowstone นี่นะครับผม glowstone แบบผงนะครับผม เอาใส่เข้าไปหลังที่ หลัง หลังยาเสร็จนะครับ หลัง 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 เอ่อ ที่การเผาเสร็จอะ อ่า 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 ตอนนี้ครับเป็นขวดสีฟ้าเรือง เอ่อ มีออร่าเรืองแสงแล้วนะครับ เป็น Potion of อะไรเนี่ย อันนี้ยาอะไรเนี่ย ไม่เคยกิน อ๋อ เอ่อ ขอโทษทีครับ อืม อันนี้มัน ไม่ใช่ยาเพิ่มเลือดครับผม อันนี้คือยาวิ่งเร็วครับผม นี่สังเกตดูว่ามันจะมีฤทธิ์แค่สามนาทีนะครับ แต่เรามีวิธีเพิ่มประสิทธิภาพยาโดยการเอาผงนี้ไปใส่แบบนี้นะครับ มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพยาให้กลายเป็น เอ่อ เยอะกว่าเดิม นะครับ อ่า อ่า ทดลอง ทดลอง เราทดลองอยู่ไหน อ่า เดี๋ยว อ่า ก่อน ก่อนที่จะทำให้ water แบบ เอ่อ ก่อนที่จะทำให้น้ำเปล่ากลายเป็นยาต่างๆนะครับ เราต้องใส่ Nether Wart ทุกครั้งนะครับผม ไม่งั้นมันก็จะไม่มีปฏิกิริยากับสารใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่า เห็นไหมครับ อ่า เมื่อ เมื่อกี้ยังเป็น speed เฉยๆ ตอนนี้กลายเป็น speed ไอ ไอ นะครับ เอ่อ คือจะวิ่งเร็วคูณสองเข้าไปอีก แต่ว่าเวลามันจะลดน้อยลงเหลือแค่หนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เป็นรุ่นเดิมก็นานหน่อย สามนาที แต่ว่ามันจะวิ่งได้ ไม่เร็วเท่ารุ่นที่สองนะครับ อืม ก็จบ จบเรื่องยาวิ่งเร็วไปแล้ว ก็เหลือ เออ นะครับ การทำยาเพิ่มเลือดนั่นเองครับผม เอ่อ คือเราจะต้องใช้ไอ ไอ้เนี่ยครับ ไอ ไออะไรไม่รู้ครับเนี่ย เออ คล้ายๆกับอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาใส่เข้าไปครับ ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหามาได้มาจากไหนอะ อืม ส่วนตาแมงมุมนี่นะครับ ก็เอาไว้ทำยาพิษนะครับผม เอ่อ เป็นตาแมงมุมนี่ได้มาจากการฆ่าแมงมุมนะครับผม เราจะได้ ใยแมงมุมกับตามานะครับ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ก็คือตายเหมือนกัน แต่ว่าผ่านการใส่น้ำตาลมาแล้วนะครับ อ่า คราวนี้เขาได้ เราได้ยาเพิ่มเลือดมาแล้วนะครับผม แบบนี้ คือรุ่นแรกนี่ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพได้ไม่ค่อยดีนัก ก็เพิ่มได้น้อยนะครับ ก็ทำการเพิ่มประสิทธิภาพมาเข้าไปโดยใส่ผงโกลสโตน แต่ถ้าเกิดว่า อ่า ไหนวะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันกลาย เออ ให้มันกลับ อ่า กลายเป็นสาร เอ้ย อืม redstone ครับผม ถ้าเกิดว่าเราใส่ redstone เข้าไปมันจะเป็นการถอน ถอนฤทธิ์ของยาครับผม จาก speed ไอ ไอ ก็จะกลายเป็น speed เฉยๆ แต่ว่าเวลามันก็จะเพิ่มขึ้น กลายเป็น แปด นาทีนะครับผม ก็นาน แต่ speed นี่ก็ไม่รู้ไม่แน่นอนนะครับผม เพราะไม่เคย ไม่เคยลอง อ่า แล้วก็กลายเป็น เอ่อ Potion of Healing มาแล้วนะครับผม เป็นยาเพิ่มเลือดเวอร์ชันสอง คือเพิ่มเลือดได้เยอะกว่าเวอร์ชันแรกนะครับผม สีขวดก็เหมือนกันแต่ว่า เอ่อ คุณสมบัติมันต่างกันนะครับผม อืม อ่า นี่ก็ได้ เนี่ย เห็นไหมครับ อ่า speed แปด นาทีแล้วครับผม ก็นานมากๆ อ่า ผมจะสอนวิธี วิธีทำยากันไฟกันนะผม ยาแบบโดนไฟแล้วไม่เป็นไรนะครับ คือเอา อ่า ก็เอานี่ใส่เหมือนเดิมนะครับ แต่อันนี้ผมเป็นไออันนี้แล้ว คือไม่ ไม่ได้เป็นน้ำเปล่าแล้ว แล้วก็เอาเมกาครีมนี่นะครับ เป็นผง เป็น เป็นครีมที่ได้จากลาวานะครับผม เอามาใส่ แค่นี้ครับ เราก็จะได้ยาที่มีประสิทธิภาพสูง คือ เอ่อ โดนไฟหรือว่าโดนลาวาไม่ตายครับ คือเดี๋ยว เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับ อ่า อย่างนี้ครับ อ่า เราได้มาแล้ว เอ่อ อันนี้อะไรเนี่ย เสียครับผม อืม ก็จะได้เป็น Potion of Fire อะไรไม่รู้มานะครับ พอเรากินเข้าไป อ่าสังเกตครับ มาสองนาทีตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็จะโดนไฟ ก็ไม่ตายครับ อัน อันนี้เปล่าโปนะครับผม มันเป็นฤทธิ์ของยาจริงๆ อ่า ลงลาวาก็ไม่เป็นไรด้วยครับผม ก็มีฤทธิ์แค่สองนาทีเท่านั้น และ ขอเตือนหนึ่งอย่างครับผม คือถ้าเกิดว่าเราได้ยากันไฟมาแล้ว เราไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพของยาได้อีก คือจะไม่สามารถเอาผง glowstone มาใส่ให้เวลามันเพิ่มได้อีกครับผม คือสามนาทีก็คือสามนาทีไปเลย ก็มีประโยชน์มากนะครับผม สำหรับเวลาเราไปเล่นออนไลน์แล้วเจอเกียนเผา ใช้ไฟแช็กนะครับ อืม น้ำอยู่ไหนเนี่ย อ่า แล้วก็เวลาเราจะไปขุดเพชร ส่วนใหญ่เพชรภาค หนึ่งจุดแปด หรือว่า หนึ่งจุดเก้า เนี่ย เออ เพชรมันจะอยู่แถวแถวลาวา ใกล้ๆลาวา ชนิดที่ว่าขุดแล้วลาวาตกใส่ลาวาอย่างเงี้ยครับผม คือเราก็ต้องใช้ยานี้ ลุยไปเอาเราไปเอาเพชร เอ้ย เฟลละกำ ผมพูดผิดเนี่ย เอาใหม่ครับ เออ มีประโยชน์มากครับ สำหรับภาค หนึ่งจุดแปด กับ หนึ่งจุดเก้า เวลาเราจะเอาเพชรนะครับผม เพชรมันก็ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่แถวลาวานะครับผม เอ่อ ชนิดที่ว่าขุดเพชรแล้วเพชรตกลาวา ไม่ แต่ว่าเราก็ใช้ยากันไฟนี้กันลาวาด้วย ไปเอาเพชรมานั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครไปเล่นออนไลน์ภาค หนึ่งจุดเก้า ก็ควรมียานี้ติดตัวไว้นะครับ ยาเพิ่มเลือด และอีกยาหนึ่งครับ คือ ขาดไม่ได้เลยนั่นเองก็คือ ยาพิษครับผม ยาพิษนี่ใช้สำหรับพวกเกรียนที่มันชอบบุกบ้านหรือว่าขโมยของนะครับ ติดกล่อง เอา เอากล่องไว้หน้าบ้านแล้วเขียนไว้เลยว่ายาฟรีนะครับ การทำยาพิษนะก็คือ อ่า เอา water เอา water มาไว้สามอัน แล้วก็เอาไอ้ Nether Nether wart มาใส่ตรงนี้ให้มันกลายเป็น เอ่อ อะไรเนี่ย อะไรโพตอนก็ไม่รู้เนี่ย เออ อ่านไม่ออก อ่า ก็เป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วเอาตาแมงมุมสดๆใส่เข้าไป อ้าว เฟลละ อ่ะ ไม่ใช่ ตาแมงมุมที่ ผ่านการ ใส่น้ำตาลมาแล้วนะครับผม คือ หลายคนอาจสงสัยว่า ทำยังไง ก็ ก็ใช้ เห็ดน้ำตาลนะครับ แล้วก็ชูก้าน้ำตาลนะครับ อืม แล้วก็เอาตาแมงมุมสดๆมาวางไว้ตรงกลางนะครับ เอาเห็ดไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาชูก้าไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะได้ นี่ ตาแมงมุมใส่น้ำตาลมาแล้ว แต่เราจะไม่สามารถกินได้นะครับผม แต่ถ้าเกิดเป็นตาแมงมุมสดๆอย่างนี้น่าอร่อย เรากินได้ครับ แต่เลือดลด ลด เอ่อ สองหลอดครึ่งนะครับผม อ่า เราก็ได้ นี่ โพตอนออฟ อ่านไม่ออกครับ อืม เฮ้ย เป็นยา ยาพิษนะครับผม คือจะมียาแก้ก็คือนี่นะครับ ยาเพิ่มเลือด รุ่นที่สอง เดี๋ยวผมจะทดลองกินให้ดู อึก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  เนี่ยนะครับ อ๋อ อ่า อันนี้คือชนิดที่ไม่ร้ายแรงครับผม คือแบบกินแล้วเลือดลดนิดเดียว แต่ว่ามันมีอีก ก็ มันมีอีกแบบหนึ่งนะครับ คือชนิดที่ร้ายแรงมากๆ คือต้องใช้ตาแมงมุมสดนั่นเอง แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันไม่ได้ อ้าว อ้าว นั่นไง อืม ทำยังไงวะ ลืมไปละ เอาเอา โอ้ เฟลอีกละ อืม อ่า นี่นะครับผม ได้ละ คือไออันนี้เอง แต่ว่าเวลาเราเสกแล้วมันไม่ได้ ก็คือต้องใช้อันนี้เป็นตัว อ่า อันนี้ก่อนนะครับ มันถึงจะทำได้ คือถ้าเกิดว่าเรากินเข้าไปนี่เลือดก็จะลด มันไม่ได้บอกครับว่าลดเหลือเท่าไหร่ มันจะลดไปเรื่อยๆนะครับผม จนกว่าเวลาของฤทธิ์ยาจะหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมียาแก้ไว้คือตัวนี้ครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเราเลือดเต็มแล้วเรากินยาพิษเข้าไป แล้วเรากินยานี้ตามเข้าไปด้วย เราจะไม่เป็นไรครับผม มันจะเป็นยาขวดสีเขียวอย่างนี้นะ อืม อันตรายมาก พอเกียนกินเข้าไปครับ อ่า ก็เอื้ออย่างนี้เลยครับ หัวใจก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลครับ อืม พอเรากินยาแก้เข้าไปครับ มันก็ลดนะครับ ดูครับ สามสิบกว่าวิ อ่า ยาแก้นี้ก็แบบกินเข้าไปแล้วมันก็จะเพิ่มเลือดเร็วกว่าแอปเปิลทองนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเราเลือดเต็มแล้วกินยาพิษ แล้วก็กินยาเพิ่มเลือด เราจะเหลือเลือดแค่ครึ่งดวงครับ เราจะเหลือเลือดแค่ครึ่งดวง อย่างนี้นะครับ อ่า เราก็จะไม่ตายนะครับ อ่า หมดเวลาพอดี อ่า สุดท้ายแล้วก็เหลือแค่ครึ่งดวงนะครับผม ไปตก ไป ไปตกหน้าผาตายก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่น รุ่นยาเพิ่มเลือดรุ่นแรกก็กินเข้าไป อึก ก็เพิ่มนิดเดียวนะผม รุ่นสองก็เต็ม แบบนี้นะครับ แต่ว่ารุ่นที่สองนี่มันไม่ได้เพิ่มเลือดแบบเต็มหลอด หมดเลยนะครับ ก็แค่เพิ่มครึ่งหนึ่งของหัวใจทั้งหมดเองครับผม ก็เยอะดีเหมือนกัน คือมีประโยชน์มาก อ่า สอนหมดยังเนี่ย อืม งั้นผมก็ ทำยาทั้งหมด ที่ ที่มีประโยชน์มากๆแล้วนะครับผม อ่า ยาตัวอื่นที่ เอ่อ ที่ ที่ ที่มันไม่ค่อยสำคัญเดี๋ยวผมค่อยมาบอกทีหลัง ใน ในตอนที่สองนะผม งั้น ตอนที่หนึ่ง จบการรีวิวเพียง